ดวงรายวันจากหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ครับวันนี้ก็เช่นเคยครับมีไพ่มาให้เพื่อนๆเลือก4ใบ ใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4ดวงรายวันของหมอมิ้นให้เพื่อนๆเลือกไพ่เองครับดูว่าวันนี้ดวงของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรต้องระวังหรือว่ามีเรื่องเด่นอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน ให้เวลา5วินาทีในการเลือกครับเชิญครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกใบที่1นะครับ ใบนี้ได้ไพ่3ไม้นะครับ3ไม้วันนี้เด่นในเรื่องของงานบางท่านอดทนรอคอยผลความสำเร็จได้อย่างใจเย็น มีความคิดว่ายินดีที่จะทำงานอย่างทรหดอดทนเลยอดทนกับกิจกรรมบางอย่างเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ในอนาคตมีความมั่นใจในตัวเองนะครับวันนี้ขอแนะนำว่าขอให้กล้าคิดกล้าทำจะส่งผลดีกับชีวิตมากๆอาชีพการงานที่จะดีเป็นพิเศษหรือว่าได้รับข่าวดีเข้ามาคืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับช่าง นักรบทหารตำรวจเสริมสวยฟิตเนสนะครับวันนี้คนที่เลือกไพ่ใบที่1ยิ่งทำมากยิ่งได้มากยิ่งมีโอกาสสร้างเงินได้มากแต่ไม่ค่อยมีโชคลาภเข้ามาแบบฟลุกๆนะครับ สิ่งที่ต้องระวังในวันนี้คือเรื่อง อารมณ์ร้อนอารมณ์เสียวันนี้คุณรู้สึกว่าพร้อมชนหรือคุณอาจจะเชื่อใจเชื่อคำพูดของคนใกล้ชิดคนที่เข้ามายุยงเราได้ง่ายจนเกินไปให้ระวังว่าเขาจะผลักเราไปเป็นนักรบแนวหน้าแทนที่เขาจะต้องไปมีปัญหาเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกใบที่2แหมวันนี้ Tower ออกอีกแล้วนะครับใบที่2วันนี้ให้ระวังเรื่องของคำพูดนะครับจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้นะครับการเจรจาคำพูดต่างๆจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ระวังการพูดถึงคนอื่นให้มากๆหรืองดเว้นการจับกลุ่มในออฟฟิศในละแวกบ้านไว้ก่อนนะครับงดการเจรจาเรื่องส่วนตัวของคนอื่นนะครับเรื่องที่ต้องเตือนกันหนักๆในวันนี้คือเรื่องของอุบัติเหตุใช้รถนะครับใครใช้ถนนด้วยขอให้ระวังนะครับในด้าน ของเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันก็อาจจะมีเรื่องที่เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ไม่ทันตั้งตัวมีเรื่องที่ทำให้ช็อกตกใจหรือว่ามีเรื่องของความแตกหักเข้ามานะครับของเสียก็ได้ของพังก็ได้โทรศัพท์ตกหล่นจากที่สูงก็ได้วันนี้ขอให้มีสติรอบคอบเข้าไว้นะครับและงดการพูดจาถึงคนอื่นนะครับอาชีพที่ดีคืออาชีพที่ทุบทำลายนะครับทุบตึกทำลายตึกอาชีพที่เกี่ยวข้องกับรีไซเคิลเหล่านี้ล้วนดีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกใบที่3ครับวันนี้ได้ไพ่5ดาบวันนี้มีโอกาสพบเจอกับคนเห็นแก่ตัวหรือคนประเภทแบบดื้อด้านคิดเอาแต่ตัวกูของกูนะครับขอให้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไว้คบค้าสมาคมไปก็ไม่เกิดประโยชน์ครับจะนำความทุกข์มาให้เปล่าๆนะครับ คนที่ทำงานประจำมีเจ้านายมีผู้หลักผู้ใหญ่มีเพื่อนร่วมงานให้ระวังเรื่องของการมีปัญหากับเจ้านายหรือว่าคนมีอำนาจเหนือกว่าคอยเพ่งเล็งจับผิดวันนี้ต้องรอบคอบ แล้วอย่าปล่อยให้คนอื่นขโมยผลงานของตัวเองวันนี้จากหน้าไพ่นะครับขอแนะนำว่าอย่าแคร์ความรู้สึกคนอื่นจนปล่อยให้คนอื่นเขาเอาเปรียบเราได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกใบที่4วันนี้ได้ไพ่1เหรียญนะครับ ใบที่4วันนี้เด่นเรื่องของการเงิน เงินที่คุณหวังว่าจะได้เงินที่คุณคาดว่าจะได้ประโยชน์หรือว่าเงินที่เป็นเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของขวัญของฝากอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้จะมีโอกาสเข้ามามีโอกาสได้รับนะครับโอกาสทางการเงินวันนี้ค่อนข้างดีหากคุณคิดจะเริ่มต้นลงทุนทำอะไรเริ่มต้นเก็บออมก็สามารถทำได้เลยถือว่าฤกษ์ดีทั้งวันนะครับวันนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขายเมล็ดพันธุ์ขายต้นกล้าขายต้นไม้ขายต้นไม้ต้นเล็กๆกระบองเพชรอะไรพวกนี้ด้วยนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงวัยหรือว่าเด็กไปเลยดูแลเด็กไปเลยพวกนี้ จะดีนะครับงานเหล่านี้มีโอกาสที่ได้รับทิปพิเศษหรือว่ามีข่าวดีเข้ามาด้วยนะครับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับจากหน้าไพ่วันนี้ให้ลองแนะนำปรึกษากับคนที่ใกล้ชิดดูหรือว่าคนที่ดูเหมือน เขาเป็นคนที่ขยันหาเงินอ่ะคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือเรื่องการเงินแบบไม่น่าเชื่อเลยก็ได้ครับนี่คือดวงทั้งหมดสำหรับวันนี้ครับขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับอันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นการดูแบบภาพรวมนะครับหากใครจะดูแบบเจาะจงดูแบบรายบุคคลขอให้ทักมาที่เพจ Facebook หมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับวันนี้สวัสดีครับ